โซเชียลแห่ถูกใจ หลังร้านโชห่วยทำข้าวกล่องสดใหม่ ขายแข่งกับร้านสะดวกซื้อแถวบ้าน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่คนไทยทำเยอะมากสำหรับร้านขายของชำ ร้านโชห่วย หรือว่ามินิมาร์ทกิจการยอดนิยมในไทย เพราะไม่ว่าจะมีงบน้อยหรือมาก ก็เริ่มเปิดร้านขายของชำเล็กๆได้ แต่ก็ต้องสู้กับร้านใหญ่ๆเขาหน่อย ที่มีนายทุนทำการตลาดแข่งกับชาวบ้านตาดำๆ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกรับบริโภคร้านไหน และล่าสุดทางด้านผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งก็ได้โพสต์ไอเดียในการสู้กับร้านสะดวกซื้อใหญ่ๆ โดยการทำข้าวกล่อง โดยระบุว่าปรับตัวเนอะ แข่งกับเซเว่น ต้องสู้ๆถึงจะชนะ โชห่วยจงเจริญ สู้กับนายทุนสบายๆ เรียกได้ว่าเป็นไอเดียที่ดีเลยนะ สดใหม่ไม่ฟีดแข็งพร้อมทาน ซึ่งเป็นไอเดียที่น่าสนับสนุนจริงๆเลยทีเดียว ทำของสดๆใหม่ๆ อยากกินอะไรลูกค้าก็เลือกหยิบได้เลย เหมือนร้านสะดวกซื้อใหญ่ๆ แต่น่าทานกว่าตั้งเยอะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com